สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พบกันวันนี้ Pcl Channel วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำก็ได้โอกาสฤกษ์งามยามดีครับ เพราะมันชุ่มชื้น ก็เลยได้เอา ฤกษ์ เอาต้นไม้มาปลูก ซึ่งเป็นไม้พันธุ์พิเศษ พื้นบ้านของ ประเทศเรานี่เอง เป็นกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้า พันธุ์ดี กล้วยน้ำว้านำเข้าจากฟลอริดาอเมริกามาปลูกที่ทุ่งกุลา <laughs> ไม่หรอกครับ ที่บ้านเราก็มีเยอะแยะครับ เป็น กล้วยพันธุ์พื้นบ้านที่ หาได้ง่าย ปลูกง่าย ทนทานต่อ สภาวะอากาศแวดล้อมบ้านเรา ก็คือกล้วยน้ำว้านี่แหละครับ เพราะว่าเรา ปลูก ทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เพราะฉะนั้น เรากินกล้วย การปลูกกล้วย เรื่องทุกอย่างในชีวิตมันก็จะได้กล้วย อ่า เขาว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยเอามา ห้าหกหน่อครับ ก็ถือว่าเยอะพอควร ไม่ไม่ได้ปลูกทีละเยอะครับ ปลูกไปทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวก็เยอะไปเอง ก็ปลูกหลากหลายผสมปนเปกันไปครับ ปลูกทั่วทีป ตามสไตล์ของ Pcl Channel นอกจาก กล้วยแล้วผมก็ยังมี มี ที่ผมเพาะไว้ครับ เป็น มะขามครับ มะขามหวาน ซึ่งก็เพาะมาประมาณเกือบเดือนได้ต้นขนาดนี้ เป็นมะขามหวานที่เรา กินแล้วเมล็ดดีกว่าทิ้งไว้เปล่าประโยชน์ก็เอามาเพาะ เป็นไว้สำหรับปลูกตามหัวไร่ปลายนา ปลูกมะขาม คนจะได้เกรงขาม ตามโบราณท่านว่า <laughs> นะครับ ก็ ผมปลูกไว้เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็ ถือว่ายังไม่งอกงามเต็มที่เพราะว่ามันฝนทิ้งช่วงไปได้ สิบกว่าวัน ก็เลยผมต้องใช้วิธีการรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นพอให้มันได้ อยู่รอดได้ แต่เมื่อคืนก็ฝนตกลงมาก็ถือว่า ชุ่มฉ่ำพอสมควรนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยเอามาปลูกเพิ่ม นะครับ แล้วก็มี ต้นไม้อย่างอื่นด้วย เป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับที่ผมอาจจะมาปลูกตามคันนาตาม ที่ผมขุดดินขึ้นมา ตาม โคกหนองนามหากาพย์ของผมนี่แหละนะครับวันนี้ เป็นมหากาพย์ตอน ปลูกทั่วทีป นะครับ เดี๋ยวจะให้ผมจะพาไปดูว่าไอ้ที่ผมปลูกไว้มันได้ผลมากน้อยขนาดไหน นะครับ ก็มันมีทั้ง ไม้ยืนต้นและก็ไม้ กินผล นะครับไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมเป็นไม้พยอมไม้ตะเคียนที่ผมปลูกไว้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว ก็ได้สัปดาห์กว่าๆก็อาจจะมีต้นที่บางต้นที่มัน เหี่ยวเฉาเพราะเพราะว่าความร้อนของแดดแผดเผามันก็มีบางต้นที่ ที่ตายไปแต่ก็ยังมีบางต้นที่ ที่เหลืออยู่ก็ถือว่าเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยัง ที่ยังเหลืออยู่นะครับไอ้ที่ตายไปก็เดี๋ยวผมเอามาซ่อมแซมใหม่ ได้ นะครับ นี่ครับ หน่อกล้วย พันธุ์พิเศษ กล้วยน้ำว้า ปลูกกล้วยเรื่องทุกอย่างจะได้กล้วยกล้วย ปลูกมะขาม คนจะได้เกรงขาม เป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมก่อนว่าผมผมจะ ปลูกตรงไหนบ้างแล้วก็ไอ้ที่ปลูกไปแล้วเป็นไงนะครับ อันนี้เป็นอินทผลัม เป็นพืชที่ทนทานปลูกง่าย ยังใบเขียว แต่ถือว่ายังยังไม่ยังไม่ยังไม่เติบโตเท่าไหร่เพราะว่ามันยัง เพิ่งปลูกไปได้แค่อาทิตย์เดียวนะครับเป็นต้นเล็กๆอยู่ นะครับนี่ก็อินทผลัม ส่วนบริเวณนี้ผมก็จะปลูกพืชที่เป็น พืช คลุมดิน กันดินมันพังครับ ส่วนบริเวณนี้ยังยังไม่ได้ปลูกเพราะว่า ยังต้องเคลียร์พื้นที่ออกก่อน เป็น กิ่งไม้ ตอไม้ ที่ผมโค่นมันลงมาแล้วจะปรับพื้นที่ให้มันได้ ปลูก พืช ได้นะครับ ต้องเคลียร์นิดนึง ฝนตกลงมาเมื่อคืนชุ่มฉ่ำครับ ข้าวก็ได้ ชื่นใจหน่อย นี่อินทผลัมที่ผมปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็โอเคถือว่า ใช้ได้ อันนี้เป็นต้นพยอมครับพยอม พยอมที่ผมปลูกไว้อันนี้อันนี้ได้เดือนกว่าอันนี้อันนี้ปลูกปลูกก่อนครับรุ่นก่อน อันนี้เป็นยางนา ยางนานี่ก็เดือน สองเดือนแล้วครับ ยางนากับพยอมจะสลับกันครับอันนี้เป็นต้นพยอม ถือว่าได้น้ำฝนมาก็ ชื่นใจสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นนาข้าว ที่หว่านไปแล้วได้ สิบห้าวันแล้ว ก็ มีบางส่วนที่ยังไม่เกิด บางส่วนก็เกิดขึ้นมาแล้วก็โอเคถือว่าใช้ได้ครับ เขียวชอุ่ม เดี๋ยวให้มาดูผลงานผมปลูกพยอมไว้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วว่า มันเจริญเติบโตงอกงาม หรือว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ไหม เพราะว่าผมรดน้ำมันเช้าเย็น เนี่ยครับ นี่พยอมครับพยอม ก็ถือว่า โอเคนะครับเนี่ย เขียวใช่กำลัง แตกยอด ผมปลูกกันประมาณห่างประมาณเม็ดเม็ดห้าสิบ เม็ดครึ่งนะครับ นี่ครับพยอม วัชพืช โอ้โหเขียว สดสวยใช่ สดใสนี่พยอมครับพยอม นี่ก็พยอมครับ พยอมเป็นทิวแถวผมจะปลูกเป็น อุโมงค์ต้นไม้เป็นทางเข้า มาบริเวณนี้จะเป็น อุโมงค์ต้นไม้ที่เป็นประกอบไปด้วยต้น พยอมเป็นหลัก เนี่ยครับ ไม่ตายครับไม่ตายโอเคโอ้โหสุดยอดใช้ได้ เขียวได้น้ำฝนและชื่นใจเลยครับ นี่ พยอมครับพยอมไม่ลืมนาครับพยอมตอนนี้กลับมาอยู่ที่นาแล้ว เกิดทุกต้นโอ้โหสุดยอดชื่นใจ นี่ โตวันโตคืนครับ ใช้ได้ครับผมปลูกไปประมาณสี่สิบกว่าต้นครับ เกิดก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางต้นที่มันเหี่ยวแล้วว่ายังอาจจะยังไม่ ไม่สมบูรณ์ อาจจะมีแกลนบ้างก็โอเคครับถือว่า อยู่ในมาตรฐานที่ยอมรับได้คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิด ไม่ตาย นะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนทางที่จะเข้ามายัง เถียงนาผม <laughs> Open Office ผมเองครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ ฝนทำท่าจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลยได้โอกาสเอา ต้นไม้เอามาปลูกซะเลย นะครับ ให้ดูความสดชื่นของธรรมชาติ อันนี้เป็นเล้าไก่ครับ เล้าไก่ที่น้องชายผม เอาไก่มาเลี้ยงไว้ ก็มันจะมีไก่อยู่ประมาณสักเกือบสองร้อยตัวได้ เลี้ยงเป็นแบบ แบบปิดครับ เป็นฟาร์มปิดคอกปิดไว้ นะครับ วันนี้พาให้ชมคอกไก่ด้วย เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองครับ ไก่ชน ทำล้อมคอกไว้อย่างดีครับ เป็นโรงเรือน แบบปิด มีที่ให้มัน ออกมาตากอากาศด้วย มีเสียงไก่นะครับ อยู่ริมบริเวณสระน้ำตรงนี้ อยู่ในทำเลที่ถือว่าใช้ได้ครับ ธรรมชาติสดชื่นดี เดี๋ยวฮะเป็นเล้าไก่ โอ้ไก่ตื่น ไก่ตื่นไก่ตื่น ครับ ก็กินหัวอาหาร เลี้ยงแบบปิดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่ที่ผมจะปลูกต้น กล้วยน้ำว้าแล้วก็ดูที่ผมปลูกไว้แล้วว่ามัน เจริญเติบโตงอกงามไปได้ระดับไหน นะครับ ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับไม่ได้ ไม่ได้ปลูกทีเดียวไม่ได้รีบร้อน ปลูกวันละห้าต้นสิบต้นถ้าวันไหนร้อนๆเราก็ไม่ต้องปลูกครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เหี่ยวเฉาตายซะก่อน ปลูกวันที่เรามี แรงที่จะปลูกแล้วก็อากาศมันไม่ร้อนเท่าไหร่ ต้นไม้มันจะได้อยู่อยู่รอดนะครับ มาดูยางนากับตะเคียนที่ผมปลูกไว้ครับ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่ หรือว่าไส้เป็ดไส้ห่านก็ไม่รู้ครับแต่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่จริงๆน่าจะเป็นไส้ห่านเพราะมันไส้ใหญ่ <laughs> นี่เป็นยางนาที่ผมปลูกไว้ครับ ก็กำลัง กำลังน่าจะเติบโตนะน่าจะตายน่าจะรอดแล้วแหละเพราะว่า อันนี้ตะเคียนครับ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ก็ ต้องรอดูกันต่อไป ครับ นี่ฮะนี่ตะเคียนครับ แม่ตะเคียน เดี๋ยวแม่ตะเคียนจะมาสิงสถิตแล้ว นะครับ สุดแนวนู่นครับ สุดสุดคลองนู่นครับมันก็จะมีทั้งต้นที่เกิดแล้วก็ต้นที่ จะเกิดแหละไม่เกิดแหละ เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่เกิดผมก็เอามาซ่อมเพราะว่ามันมีมีสแปร์ไว้อยู่ผมเพาะไว้เยอะ เป็นร้อยต้นครับต้นตะเคียน อันนี้เป็นคันดินที่ผมขุดขึ้นมาแล้วก็ผมจะปลูก ที่ปลูกไปแล้วก็มีมีมะพร้าวน้ำหอม มีกล้วยหอมทอง แล้วก็เอาตรงที่เป็นนั้นก็คือเป็นตะไคร้ปลูกสำหรับกันดินพังครับ กันดินพัง แล้วก็บนคันคันดินผมก็ปลูกอินทผลัมไปแล้ว ประมาณสิบกว่าต้นได้ผมปลูกระยะห่าง ห้าคูณห้าครับ อินทผลัมนี่เกิดทุกต้นครับไม่มีตายเพราะว่าเป็นพืชที่ทนทานต่อ สภาวะแวดล้อมได้อย่างดี ปลูกง่าย เป็นพันธุ์ พันธุ์อะไรไม่รู้แต่ลูกมันใหญ่ๆหวานทานอร่อย ครับ พันธุ์บาหลีบาหลีอะไรเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้ นี่เป็นตะไคร้ปลูกสำหรับป้องกันดินพัง นะครับนี่เป็น ราชรถ นำโชคที่ผม ใช้สำหรับ ขน อัฐบริขารผมมายังโคกหนองน้ำมหากาพย์ของผม นี่ครับมีหมายเลขด้วยห้าหนึ่งศูนย์ น่า เนี่ยเป็นพันไม้ที่ผมนำมาปลูกครับ สำหรับวันนี้ มีชวนชมเป็นไม้ประดอกไม้ประดับที่ผมจะเอามาปลูกตาม คันนาเพื่อความสวยงามทุ่งนาจะได้ไม่เหงาหงอยเหงาครับจะได้สดชื่น เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไป ไปปลูกเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ ให้ดูต้นไม้ไปก่อน นะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ หลังจากนี้ผมก็จะ ปลูกให้เสร็จไปเลยนะครับ จะได้ ทำภารกิจอย่างอื่นก็จะมี การดูแลใน วัชพืชในแปลงข้าวในนาข้าว ให้ เรียบร้อยว่ามีอะไรที่มันจะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีสวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ